หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับก็มีอะไรเล็กน้อยนะครับมาแนะนำกันนะครับเผื่อใครมีเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับก็คือ EMG TTI STI Combat Master 2011 นะครับตัวนี้ก็ออกมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับก็แต่งไปนู่นนี่แต่งไปเรื่อยค่อยแต่งนู่นแต่งนี้นะเพราะมันก็แต่งมาแล้วนะครับยิงก็ยิงดีนะแล้วก็ทนอยู่ของไต้หวันนะเนาะวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาเปลี่ยนไอ้นี่ศูนย์หลัง Fiber optic นะครับก็คือเคยเปลี่ยนไปแล้ว ครั้งนู้นนะครับก็เคยแนะนำเพื่อนไปครั้งนึงแล้วนะครับแต่ตอนนั้นมันไม่ค่อยสวยผมก็เลยถอดออกไปแล้วก็เอาศูนย์เดิมมาใส่เหมือนเดิมนะครับศูนย์เดิมแบบศูนย์โบมานะครับก็คือศูนย์แบบ STI นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย ไปเห็นใน เว็บนะครับก็คือ Lucky Airsoft นะครับนี่ตัวนี้นะครับมันเป็นแผ่นเขาเรียกว่า cow cow Fiber Optic Real Size Plate นะครับก็คือมันเป็นแผ่นศูนย์หลังเป็นแบบอย่างเงี้ยอันนี้ผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดแท่งไฟเบอร์เรียบร้อยแล้วนะไอ้วิธีการติดแท่งไฟเบอร์เนี่ยผมเคยติดไว้หลายหลายครั้งแล้วนะครับก็ลองหาดูได้นะครับทีนี้เนี่ย แผ่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันสามารถถอดตรงนี้ออกได้นะคือมันเป็นน็อตหัวแบนนะครับใช้ไปหัวไขควงแบนนะตรงนี้มันจะเป็นที่ตั้งศูนย์ซ้ายขวานั่นเองนะครับทีนี้เวลาเราเปลี่ยนนะเราก็ถอดนี้ออกมามันก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับนี่ ข้างในก็จะมีสปริงนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะจะได้เร็วนะครับมันไม่ยากอะไรนะครับคือมาแนะนำไอ้ศูนย์ตัวนี้นะและศูนย์ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม CNC นะครับมีการแบบปัดเงาตรงนี้ให้ทำให้มันจะสว่างมากเวลาสะท้อนแสงนะครับนี่เห็นไหมครับสว่างมากเลยครับสว่างกว่าข้างหน้าด้วยซ้ำเพราะข้างหน้ามันทึบเนาะ อันนี้ก็จะสว่างไหมครับนี่เพราะมันปัดเงาอย่างนี้ครับนี่แล้วก็ติดตั้งอย่างนี้มันจะให้ แท่งไฟเบอร์มา2อันก็คือเขียวกับแดงนะครับผมชอบสีเขียวเราใช้สีเขียวนะตัวนี้เป็นของcow cowนะครับก็อย่างนี้นะครับใส่ได้เลยนะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับสวยงามด้วยนะ นี่แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในการเล็งนะครับนี่อย่างนี้สวยงามเลยนะโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือนี่ครับ <laughs> เป็นน็อตนะครับน็อตประกับนะคือไอ้ระบบของ hicapa มันเป็นระบบแบบ modular ใช่ไหมครับมันจะยึดน็อตแค่2ตัวคือ2ตัวบนนะครับไอ้ตัวเนี้ย พวก กิ๊บแต่งอ่ะมันจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้มันให้มาด้วยนะครับก็คือเป็นน็อตหลอกนะหรือว่า STI บางตัวก็เป็นแบบน็อตหลอกนะครับผมเลยต้องสั่งมา2อันนะครับนี่ <laughs> สั่งมา2ชุดถึงจะใส่ได้นะครับแต่ ชุดบนน่ะใส่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะพอดีล็อกพอดีนะเป๊ะเลยนะครับแต่คือเนี่ยคือจะบอกนิดนึงอ่ะมันมีตรงนี้นิดนึงคือว่า ชุดบนนะครับตอนแรกผมขันนะไอตัวข้างซ้ายข้างเนี้ยมันขันกันไปได้เลยแล้วก็แน่นนะแต่ข้างนี้มันขันไม่เข้ามันติดอะไรสักอย่างผมเลยก็ต้อง เหมือนกับ เอาน็อตอีกอันนึงอ่ะ ที่เป็นขนาดเดียวกัน มาย้ำรูเหมือนกับว่ามา ขันเข้าไปดำร่องไปก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ก็คือแน่นปกติอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย มันเป็นขนาด M4 อะครับ เหมือนกับน็อตของ V อะครับ เพราะว่าตอนแรกเห็นที่เขาลงไว้ตัวนี้ก็ได้จากลูกี้เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นของไฮป้าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้ไหมลองเสี่ยงสั่งมาดูใส่ได้พอดีเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัวข้างล่างมันเหลือใช่ไหมก็เลยต้องสั่งมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งแต่ไอ้ชุดล่างเนี่ย ต้องมาตัดนะครับนี่ มาตัดออกหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะติดแม็กนะเวลาเราใส่แม็กนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตัดอย่างนี้มันจะใส่ได้พอดีเป๊ะไม่ติดแม็กนะครับ ก็ใส่ไปในตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> มันจะได้เท่ากันเข้ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากิฟแต่งอ่ะก็สั่งมาแค่ตัวเดียวพอเพราะมีเฉพาะตัวบนนะ อันนี้มันมี2ตัวไงมันมี <laughs> ก็เลยต้องสั่งอย่างนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็คือแบบแต่งแบบไม่มีอะไรครับ เนียนๆดีแต่ผมชอบศูนย์มากเลยมันสว่างมากนะสว่างกว่าอันหน้าอีกนะ เห็นไหมใช้ได้นะครับ ก็ ครั้งนี้ก็มาแนะนำกันนะเผื่อใครมีรุ่นนี้อยากจะแต่งนะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นที่เป็น hicapa อะไรก็ใช้กันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ